เหรอ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ผมแค่อยากคุยกับแฟนๆอืม ผู้ชายอยากคุยด้วย
ท้อ
โอ้
ลองเอาใหม่ไหมคะ
ครบแล้ว โอ้โห ครบแล้วหนึ่ง
นั้นเสียงลิงดังมาก
จอก หกสิบคนเข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ มีน้องชิดแชทคนเดียวเลยเนี่ยคุยกับผมตอนเนี้ย
ค่ะ เริ่มเก่าอย่ายอมแพ้
มีหัวเราะห้าห้าห้า กำลังปั่นใจอยู่
มีการ
วันนี้นึกอยากฟังเพลงนะ เพลงอะไรจ๊ะ คุณหัวใจรูปแช้ง อ้าว ผู้จัดการ
เอาไหม
ผู้จัดการ ผู้จัดการเข้าร้านแล้วเหรอ
โทรหาปื้ม มาก็ขนยุ่งนะผู้จัดการ
<coughs> ผู้จัดการตื่นแล้วเหรอ ขอลองดูก่อนนะ ผมไม่ได้ใช้จอนี้นานเลย ตัวเล็กจังเลยนะ อืม โอเค แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนนะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนขอผู้จัดการมาเปิด เวทีให้นิดนึงได้ไหมคะ
แป๊บนึงนะผู้จัดการกินน้ำอยู่
ผู้จัดการกินน้ำอยู่ครับ รอผู้จัดการเช็ดปากแป๊บ
ค่อยๆค่อยๆกินอยู่
เคยโดนทำให้เจ็บไปทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันไว้ใจ เชื่อใจทุกๆคน บางคนเข้ามาทำให้วกวน ทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะคำพูดว่ารัก ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคน ที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใคร ด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารัก ได้ไหม คนดีถ้าคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี เท่านี้ที่อยากขอเธอ เออจบ
เอาเรื่องเหรอ